ในร่มพระบารมีแห่งพระเมตตา ณ แดนดินถิ่นศรีสะเกษคือสถานที่แห่งการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ความสามารถ และความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่นี่คือ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่เลขที่ 68 หมู่ 6 ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งประเภทประจำและไปกลับจำนวน 228 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 50 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ผลักดันและส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เกิดการพัฒนาตนเองทั้งด้านวิชาการและเทคโนโลยี ผ่านกระบวนการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่นการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างสรรค์นวัตกรรม การเรียนการสอนสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การอบรมพิซซ่าออนดีมานด์ครบ 100% เป็นต้น ตลอดจนส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการเรียนรู้เชิงรุก และการเรียนรู้บนพื้นฐานสมรรถนะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด และความก้าวหน้าเป็นไปตามความสามารถของตน โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะหลักที่จำเป็นสำหรับการทำงาน การแก้ปัญหา และการดำรงชีวิต ผ่านโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.
โครงการโรงเรียนสีขาว กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ และโครงการส่งเสริมดนตรีกีฬา รวมถึงทักษะชีวิต เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นพบศักยภาพ และเติบโตอย่างรอบด้าน มีการวัดและประเมินผล ตามคู่มือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของโรงเรียน โดยการใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สรุปผล และรายงานผลการดำเนินโครงการกิจกรรม จากผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตร และการส่งเสริมนักเรียนตามความถนัด ส่งผลให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการ และกิจกรรมในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติ และรางวัลอื่นๆ ตามค่าเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ดังนี้ ด้านการส่งเสริมผู้เรียนสู่เวทีการประกวดแข่งขัน รางวัลระดับนานาชาติ นางสาวอุมาวีศรีชมพู และนางสาวลภัสลดาพิมพ์โคตรได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงระดับนานาชาติ รายการประกวดมาเลเซีย International Gifted Olympiad 2024 นางสาวประภัสสรโพงาม นางสาวณัฐนิชาสองเมือง และนางสาวกาญจนาวดีค้าเจริญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ รายการประกวดมาเลเซีย International Gifted Olympiad 2024 รางวัลระดับชาติได้แก่ รางวัลเหรียญเงินลำดับที่ 3 การแข่งขันฟิสิกส์สัปประยุทธ์ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE เครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครั้งที่ 13 ประจำปี 2568 นายชัยวัฒน์บุญน้อมได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬายูโด ประเภททีมชาย A น้ำหนักไม่เกิน 66 กิโลกรัม กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 นางสาวจริยาพรศรีศิลา และนางสาววราพรแก้วกอง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกม นายจิรพัฒน์คำเสียง และนายชัยวัฒน์บุญน้อม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬายูโดกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 กาฬสินธุ์เกม นายจักรพัฒน์นาเมืองรัก ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง พร้อมเหรียญรางวัล นางสาวประภัสสรโพงาม ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทอง และนายจิรพัฒน์นาเมืองรัก ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทอง การต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการโรบินสันไลฟ์สไตล์101 Logics Games 2025 รางวัลจากการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านและวงดนตรีสากลของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รวม 38 รางวัล เช่น รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 รางวัลชมเชย และรางวัลยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ จากการประกวดการแข่งขันในเวทีต่างๆที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นางสาวสิรินันท์ศรีนาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีครั้งที่ 64 ประจำปี 2568 จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และรางวัลอื่นๆอีกมากมายจากการประกวดแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการสอบโอเน็ต ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนกับระดับประเทศค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชาซึ่งผลคะแนนภาษาอังกฤษ ได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 และผลคะแนนวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นอันดับที่ 5 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนกับระดับประเทศค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 4 รายวิชาได้แก่วิชาภาษาไทย สังคมศึกษาภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ซึ่งผลคะแนนวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่ 4 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ผลงานครูและการพัฒนาวิชาชีพ จากผลของการทุ่มเทของคณะครูโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาในปีการศึกษา 2567 ซึ่งนายสัมพันธ์ไทยสวงผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรได้รับรางวัลครุสดุดีปีพุทธศักราช 2567 เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ นางจงรักประทุมชาติ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ได้รับรางวัลครุสดุดี ปีพุทธศักราช 2567 เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดปีพุทธศักราช 2567 ปัจจุบันรอประกาศผลระดับชาติ นางสาวปัทมาพรอธิเวชครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลสุดยอดครูระดับมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาเคมี นายธีรวัฒน์คันธชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปี 2568 จังหวัดศรีสะเกษ คณะครูที่ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลเพชรศรีโสธร ประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภทครูผู้สอนดีเด่น นางอาลสาเถาริน ครูผู้สอนกลุ่มวิชาเทคโนโลยี นางสาวสุดารัตน์พรหมตา ครูอัตราจ้าง นายกรกิจน้อยมิ่ง พนักงานราชการ ประเภทบุคคลต้นแบบดีเด่น นางกรพัฒน์โชติเจริญปีดา รางวัลบุคคลต้นแบบด้านความมีวินัย นางปราณีตใจพร รางวัลบุคคลต้นแบบด้านมารยาทไทย ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและศรัทธาในวิชาชีพ โรงเรียนจึงสามารถยืนหยัดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในภูมิภาคอย่างแท้จริง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เก่งดีมีสุข มีจิตสาธารณะ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสารงานพระราชดำริ เหนือเกล้าคานบพระแม่ฟ้า ดุจแก้วกล้าเปล่งรัศมีสีสมัย ทรงอาทรห่วงใยไทยทั้งไทย เปี่ยมน้ำใจเปี่ยมพระเมตตาแสน ทรงสถาแหล่งเรียนเปี่ยมปัญญา เพื่อเยียวยาภาคเพียรเรียนให้แกร่ง เฉลิมพระเกียรติไว้ให้นานแรง ดังแสงแห่งพระบารมีไม่มีคลาย โรงเรียนนี้สืบพระราชปณิธาน ผสานงานพัฒนาศึกษาไว้ ด้วยภักดีจิตมั่นและดวงใจ จะดำรงไว้คุณธรรมตามรอยพระองค์ น้อมสำนึกในพระคุณแม่ของแผ่นดิน ทุกทวินเคารพยิ่งอย่างมั่นคง ขอเป็นศิษย์ดีแท้ในทุกวง เทิดพระองค์เป็นแม่หลวงของปวงชน